ดูนะครับออกมานี่โอ้โหพุ่งเข้าใส่เลยมีแข้งขวานำไปก่อน
ศอกด้วยบังไม่ใช่แค่อย่างเดียว
เพ ชรคมศิลป์นี่มีศอกนะครับคอยบวกแล้วก็แข้งซ้ายที่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับของเพชรคมศิลป์หลุดหลวมนี่โดนตลอดเพชรดาราเอาวงในพยายามจะเบียดจะฟัดนะครับรู้ว่าเพชรคมศิลป์นั้นหยุดไปนานยุบย่นนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
เอาแยกมาก่อนครับ แม่แงะยากเหลือเกิน เดินเข้าไปครับชันเข่าเข้าหาเลยเพชรดาราครับเจอแข้งซ้ายเพชรคมศิลป์ดาราเอาคืนไหมเพชรดาราเอาคืนไหมเจอศอกเจอแข้งซ้ายครับ
โอ้โห
โอ้จังหวะช้ากว่าแล้วนี่ครับแม่ ไม่โดนครับแข้งเมื่อสักครู่เจอเนี่ยครับสับศอกแล้วดักเสียบเลยครับ
โอ้โหมัด โอ้ต่อยได้แม่นแล้วก็เสียบได้แรงครับทางด้านของเพชรคมศิลป์ครับอ้าวแต่ว่าดูครับเพชรดาราไม่สนแล้วครับใช้ความสดความหนุ่มลุยเข้าไปครับเป้าหมายคือทำให้ทางด้านของเพชรคมศิลป์เหนื่อยให้ได้ครับแต่ว่าเพชรคมศิลป์เองนี่ตั้งรับได้เหนียวแน่นครับมีแข้งซ้ายที่น่ากลัวมีหมัดมีศอกนี่ครับเตะทีกระเด้งครับแต่ว่าเพชรดารายังไม่หยุดครับยังเดินต่อเลย
เรียกว่าแข้งซ้ายนะแม่นอยู่แล้วนะครับเพชรดารานี่เบียดเข้าไปต้องลงทุนปล้ำในอย่างเดียวนะครับในนี่แหละคือโอกาสสุดท้ายนะครับที่เพชรดาราจะชนะเบียดให้เพชรคมศิลป์นั้นยุบให้ได้แต่เพชรคมศิลป์นี่ดูจังหวะฝีมือยังผิวอยู่เลยนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆคอยดึงคอยโต้แล้วก็โต้คืนซ้ายแต่ละดอกเนื้อ
แม่แทงเจ็บ
นี่นะครับวงใน
แทงได้แหลม
ไหนนี่ไม่รู้ใครตีใครนะครับเพชรดาราก็จับเหนียว
ลากมา ต่างคนต่างไม่ยอม
โอ้โห
ตีเข้าไป
เพชรคมศิลป์ก็คอยไล่แล้วก็กระชากกระตุกตีแต่ละดอกก็เนื้อเน้นๆแต่อย่ายุบนะครับเพชรดาราบอกว่าอย่ายุบ
โอ้โหอ้าว อ้าว ต้องบริหารแรงให้ดีนะ บริหารจัดการแรงให้ดีนะดูครับแม่เพชรดารานี่ลุยครับ เบียดติด ไม่สนแล้วครับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าทำให้รุ่นพี่เหนื่อยครับแม่เหลือบมองเวลาแล้วครับเพชรคมศิลป์
ช่วงปลายๆครับยกที่3ยังลุยต่อครับนอกดูเป็นรองแต่ว่าอาศัยเนี่ยครับความสดเบียดลงในไปครับ ถึงไม่ถึงได้ไม่ได้ครับแข้งขวาหมดยก
ชนเข้าหาเหมือนเดิมแน่นะครับมาแล้วครับขยับเข้าไป ออกแข้งขวาไปก่อนเพชรคมศิลป์คอยบังแล้วก็แข้งซ้ายโต้โอ้โหมาแต่ละเม็ดดูนะครับแรงๆเจ็บๆทั้งนั้นเพชรดารานี่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับพุ่งเข้าใส่ชนเข้าไปเบียดเข้าไปดูเพชรคมศิลป์คอยบังโอ้โห โต้คืนแต่ละเม็ดนี่เนื้อมาดูกันที่วงในมาแล้วครับเริ่มจะเกาะได้ตีได้เหมือนกันนะครับเพชรดารา
ลุยหนักเลยแหละครับยกนี้ของเพชรดาราครับ อาฉีดรออยู่ด้วยครับ แข้งซ้ายหลุดแข้งขวาเอาคืน ขยับเข้าไปครับเพชรดาราครับแข้งขวายังติดเจอแข้งซ้ายของเพชรคมศิลป์ครับ แทงเข่าซ้ายไปโต้คืนด้วยเข่ามา พยายามมีเหลี่ยมมีบิดมาช่วยครับแทงเข่าซ้ายครับเพชรคมศิลป์เพชรดาราตีซ้ายตีเข่าซ้ายครับ
เพชรดารานั้นได้ขยันนะครับเดินชนบูอย่างเดียวนะครับ เพชรคมศิลป์นี่ วงในอาศัยเหลี่ยมนะครับคอยกดแขนไล่แขนแล้วก็กระตุกแทงโต้เหมือนกันเอาละครับดูนะครับยังชนไปเรื่อยมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
ลุกขึ้นมาครับเพชรดาราครับ แทงเข่าขวาไปโต้คืนด้วยเข่าซ้ายเพชรคมศิลป์ พยายามเนี่ยครับชวนทะเลาะข้างในครับ แต่ว่าเพชรคมศิลป์เองก็โต้ทุกดอกครับ
แม่ถ้านับอาวุธเนี่ยเพชรดาราเองนี่ไม่ได้ออกน้อยกว่าเลยครับแต่ว่าการออกอาวุธการยืนมวยครับประสบการณ์ของเพชรคมศิลป์ครับบางทีออกได้แน่นแล้วก็ทรงมวยนี่ดูแข็งแรงแล้วก็ดูแบบทรงดีกว่าเท่านั้นแหละครับ
เรียกว่าประสบการณ์การผ่านมวยนั้นเหนือกว่านะครับแล้วก็ออกซ้ายเน้นๆซ้ายแม่นๆ เพชรดาราดูยังใหม่ยังโฉงฉางไปนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในโอ้โหดูจังหวะกระตุกเหลี่ยมแทงเข้าไปแล้วก็เททิ้งลงไปอีกครับ ลุกช้าเลยครับเพชรดาราโดนเม็ดนี้เข้าไปพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ
สู้ต่อลุยต่อครับเพชรดาราครับเดินขยับเข้าไปครับ ควบเข้าหาเลยครับต้องฝ่าดงแข้งซ้ายไปก่อนเลยครับซ้ายเพชรคมศิลป์ซ้ายคอยสกัดคอยดักเอาไว้
แม่เตะได้แรงครับแข้งซ้ายของเพชรคมศิลป์ครับเนี่ยครับ เป็นมวยตั้งรับถอยก็จริงแต่ว่าแม่จังหวะทำนี่แกสืบเท้าเข้ามาแล้วก็เตะซ้ายครับ จังหวะวางแข้งก็เลยดูว่าแน่นแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีเลยครับ เนี่ยครับหลานกำนันครับทีมงานพระยินดีทีมงานของเจ้าเพชรคมศิลป์ครับ สั่งบอกพอแล้ว
ดูนะครับ ดูว่าวงในนี่พยายามจะสู้ในด้วยนะครับเพราะอยู่นอกนี่โอ้โหโดนแข้งซ้ายแรงเหลือเกินชายโค้งนี่แดงเป็นเทือกไปแล้วนะครับเพชรคมศิลป์มั่นใจนะครับทีมงานบอกพอแล้วนะครับ ดูนะครับแต่ว่าเพชรดาราเบียดเข้าไปเพชรคมศิลป์ก็ต้องเตะแล้วครับหยุดไม่ได้เหมือนกันหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ประมาทไม่ได้นะครับโอ้โหเม็ดนี้ซ้ายกระเด็นล้มทั้งยืนครับ เพชรคมศิลป์บอกพอแล้วครับเพชรดาราก็น่าจะรู้แล้วครับสงครามบนเวทีทำท่าจะสงบไปแล้วนะครับเพราะโดนไปเยอะเหลือเกินตั้งแต่ยกต้นๆครับ
ก็ถือว่าสู้ได้ดีครับ
เรียกว่ายืนด้วยหัวใจนะครับไฟก่อนแพ้แบบนี้นะครับแต่ว่าได้รับอัดฉีดไปหลายหมื่นบาทเพราะว่าแฟนมวยชอบในหัวใจนะครับไฟนี้จะมีอัดฉีดให้กับเพชรดาราหรือเปล่านะครับเป็นรางวัลปลอบใจ
มาลุ้นกันละครับ ก็ถือว่าสอบผ่านในเรื่องของหัวจิตหัวใจครับเพชรดารา แต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็คงต้องนำไปปรับแล้วครับ กระดูกประสบการณ์แล้วครับหาซื้อไม่ได้ครับต้องขึ้นไปเก็บเกี่ยวเอาเองครับหมดครบ5ยกเรียบร้อยครับเปิดหัวมวยมันวันศุกร์ในช่วงที่2ครับ
ครบ5ยกไปแล้วนะครับกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนะครับก็เดินหยิบใบคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ แล้วก็ หันมาที่ เพชรคมศิลป์หจก.กุ๊บกุ๊บสุด